คนเมืองใต้เฮาถูกซึกมันอัธมะเจ้าแหงหลายเต็กเตงแหมตาย ไล่ถูก ปอกะขายกินหลอกเจ้าแหงหลายตายกลางเปิ้นให้หนักหนาเย้าแล คนเมืองใต้ถูกดีหู้ตัวว่า โอ้เฮาอับมีอาณาปกป้องวันเมืองเฮาหังขอจึงเฮาเตอับมีลองทางห่างตอนแล้วแหละปกป้องเพราะว่าเฮา
การปกครองรัฐฉานด้วยความเหี้ยมโหดทำให้ชาวไทยใหญ่ทะลักเข้าสู่พรมแดนไทยพม่าเข้ามาพึ่งพิงแผ่นดินไทยเป็นถิ่นฐานใหม่ในการใช้ชีวิตนับตั้งแต่การบุกยึดครองรัฐฉานของรัฐบาลพม่าเป็นเวลา50กว่าปี บ้านหินแตกหรือบ้านเทิดไทยในอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายเป็นหนึ่งในชุมชนไทยใหญ่ในประเทศไทยที่ได้มีการตั้งรกรากทำมาหากินกันมาหลายสิบปีโดยในปี 2525 ทหารไทยได้บุกเข้าโจมตีบ้านหินแตกซึ่งเป็นฐานบัญชาการของกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่ภายใต้การนำของขุนส่าทำให้มีการถอยร่นย้ายฐานเข้าไปเคลื่อนไหวภายในรัฐฉาน ชาวไทยใหญ่บางส่วนไม่ได้ติดตามกำลังทหารกลับไปและอาศัยทำกินในแผ่นดินไทยในฐานะผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจนได้มีการตั้งวัดกาคำเป็นศูนย์รวมจิตใจและขยับขยายครอบครัวออกไปซึ่งบางส่วนทางการไทยได้ให้บัตรประชาชนเป็นคนไทยอย่างเต็มภาคภูมิแล้ว อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่เป็นอีกหนึ่งจุดที่ชาวไทยใหญ่อพยพเข้ามาตั้งบ้านเรือนอยู่อาศัยหลังการสู้รบและกดขี่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องประชาชนที่อดอยากได้ตัดสินใจข้ามฝั่งเข้ามาในประเทศไทยโดยส่วนใหญ่จะเข้ามาทำงานภายในศูนย์เกษตรหลวงอ่างขางเพาะปลูกพืชสวนพืชไร่เลี้ยงตัวเองตามเกษตรทฤษฎีใหม่ของในหลวงชาวบ้านที่นี่ได้บัตรประชาชนกลายเป็นคนไทยแล้วแต่ก็ยังผูกพันกับความเป็นเชื้อชาติไทยใหญ่อยู่ไม่เสื่อมคลาย
นี่มันจะทำงานแบ่งกันเป็นสายแล้วแต่ที่เรามาสมัครไง แล้วก็มามันจะมีพวกเส้นไม่ผลไม่ดอก ผักไอ้ก่อช่าง เวลาเขามาก็ต้องแล้วแต่ที่มาสมัครอ่ะ แล้วก็อีกอย่างที่มาอันนั้นกันนะที่ว่ามันว่างหรือว่างจุดไหนตรงไหน ก็สามารถได้แต่ส่วนมากมันจะเป็นไอ้พวกที่ไม่อยู่ก็เป็น ให้เป็นญาติพี่น้องกันเพราะว่าส่วนมันรู้จักกันไงเข้ามาหากัน ก็เลยพึ่งลมโพลมไทรของแม่หลงอยู่ได้ อยู่ที่นี่รู้สึก จะดีกว่าว่างั้นเถอะ มันเรียกว่าคนมาใหม่ๆมันเป็นมีมันคนใหม่มันเป็นส่วนมาก
ชาวไทยใหญ่ที่อยู่ในประเทศไทยเหล่านี้ได้ขยายจำนวนออกไปจนเชื่อได้ว่าปัจจุบันมีชาวไทยใหญ่จากรัฐฉานเข้ามาอยู่ในประเทศไทยแล้วกว่า 2 ล้านคนโดยบางส่วนในจำนวนนี้มีการส่งเงินรายได้เข้าไปช่วยเหลือกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่ด้วย การกดขี่ของรัฐบาล SPDC ต่อชาวไทยในรัฐฉานนะครับทำให้เกิดการอพยพหลบหนีข้ามพรมแดนไทยพม่าเข้ามายังบริเวณบ้านหลักแต่งอำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่จึงได้มีการตั้งศูนย์อพยพขึ้นในบริเวณนี้ครับ ศูนย์อพยพบริเวณบ้านหลักแต่งอำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่เป็นหนึ่งในศูนย์อพยพชาวไทยใหญ่ตามแนวชายแดนไทยพม่าซึ่งอพยพหลบหนีการกดขี่ของรัฐบาลทหารพม่าเข้ามาพึ่งพิงแผ่นดินไทยชาวไทยใหญ่เหล่านี้จะไม่มีบัตรประชาชนทำให้ไม่สามารถที่จะไปทำมาหากินหรือตั้งรกรากในประเทศไทยได้อย่างเป็นทางการชาวบ้านจึงต้องทอผ้าขายเป็นอาชีพหลักโดยผ้าที่ได้จากการทอจะส่งไปขายยังอำเภอต่างๆในจังหวัดเชียงใหม่ผ่านชุมชนไทยใหญ่ที่ตั้งรกรากได้อย่างมั่นคงแล้ว
มันตัวผ้ายิบคู่เนี่ยมันอยากเนี่ยยิบเนี่ย แบบเขายิบแบบไทยใหญ่เขามันก็มี แบบก็เมียเนาะสีก็เมียเนาะว่ามาเสือก็ ไม่เป็นเฟสก็ซื้อมาอะไรว่าตัวผ้าเนี่ย มันแบบก็สีมันก็ดีไซน์ก็ชอบก็ซื้ออะไรยิบก็เหลียว เป็น อันยิบผ้าเนี่ยยิบไว้เอาพอแบบก็ชอบเราสีก็ชอบเรามาเสือไม่เฟสก็ซื้อมามันก็ต้องเป็นออเดอร์ต้องเป็นออเดอร์เนี่ยก็ มันทำอยู่ มันเหมือนอันตัวผ้าก่อนมันบ่เป็นการเตะ ทำ เด็กๆก็เรียนอยู่ครับ
มาราชีนาเจดีย์แห่งนี้ตั้งอยู่ในวัดฟ้าเวียงอินเป็นเจดีย์ที่ขุนพลโมเฮงหรือเจ้ากอนเจิงผู้นำกองกำลังสหปฏิวัติฉานหรือ HURA กองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่ในอดีตเป็นผู้ก่อสร้างขึ้นด้วยความศรัทธาหลังจากที่ได้สร้างฐานที่มั่นทางทหารอย่างมั่นคงณบ้านเปียงหลวงอำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่ทำให้บ้านเปียงหลวงแห่งนี้กลายเป็นหมู่บ้านของชาวไทยใหญ่ที่ขยายตัวออกไปจนเรียกได้ว่าอำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่เป็นอำเภอของชาวไทยใหญ่พลัดถิ่นเหล่านี้ไปแล้ว วัดฟ้าเวียงอินถือเป็นวัดที่ตั้งอยู่บนผืนแผ่นดินสองประเทศหลังจากที่ทหารพม่าได้ลุกเข้ามาตีฐานที่มั่นของกองทัพสหปฏิวัติฉานที่บ้านเปียงหลวงแต่ไม่สามารถขยายพื้นที่เข้ามายึดเจดีย์แห่งนี้เนื่องจากทหารไทยไม่อนุญาตให้ทหารพม่าล่วงล้ำอธิปไตยตามติดเข้ามาต่อสู้กับทหารไทยใหญ่ในบริเวณแผ่นดินไทยได้
การสร้างวัดเนี่ยสร้างทางนู้นแล้วก็มีการสร้างกุฏิเรียงรายลงไปทางนู้นเพราะมันจะเป็นสันเขาสองเส้นอย่างนี้นะ สองสันอย่างนี้นะ เอาไปสร้างอุโบสถสร้างโรงเรียนพระปริยธรรมแล้วก็สร้างศาลายาวที่พักของพระเณรที่มองเห็นอยู่ถ้าอยู่ข้างหน้าวัดเนี่ยเห็นไหม ศาลายาวเพื่อพระเณรจะได้พักแล้วก็โรงเรียนพระปริยธรรมเพื่อสถานที่เรียนของพระเณรแล้วก็อุโบสถของ สำหรับของพระภิกษุใช่ไหมไปสร้างไว้ หลังจากมีเกิดปัญหาแล้วพม่าเขามายึดวัดตรงนี้พระเณรของเราก็ไม่ได้อยู่จริงๆแล้วก็สมัยก่อนมันเป็นพระเณรของเราไปอยู่เจ้าอาวาสไปสร้างว่าสถานที่ของเรามันคับแคบเพื่อ ขยาย ตอนนี้เขามีการกั้น นะเอารั้วมากั้นหลายชั้น นะ3 ชั้น 4 ชั้นกั้นเพื่อไม่ให้เข้า
การลุกขึ้นต่อสู้ของกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่มาอย่างต่อเนื่องยิ่งทำให้รัฐบาลทหารพม่าปฏิบัติต่อชาวไทยใหญ่อย่างไม่เกรงใจมากยิ่งขึ้นจุดนี้ทำให้บ้านเมืองบริเวณริมแนวชายแดนไม่เพียงพอต่อการรองรับจำนวนชาวไทยใหญ่ที่มากขึ้นทุกวันนี้ชาวไทยใหญ่ในรัฐฉานได้อพยพข้ามพรมแดนเข้ามาทำงานเป็นแรงงานรับจ้างตามเมืองใหญ่ทางภาคเหนือเพิ่มมากขึ้นและอาจจะขยับขยายตัวออกไปอีกหากภารกิจกู้ชาติของกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่ในรัฐฉานยังไม่สำเร็จผล วิเชียร ลงเรืองถ่ายภาพวรรัตน์ภูษาทองรายงาน